เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ พี่น้องผู้ชมรายการบ้านนี้มีคนห่วงใยทางสถานียาตีมทีวีทุกท่าน ผมมูฮัมหมัดเตาฟิกวีระเสถียรนะครับ ขณะนี้ผมได้มีโอกาสลงมาเยี่ยมเยียนเด็กกำพร้าในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับวันนี้เราอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งนะครับบ้านลูโบกาเซาะ ตำบล <coughs> ร่มไทรอำเภอสุขิรินนะครับ จังหวัดนราธิวาสนะครับวันนี้เราจะมาพบกับ ครอบครัวกำพร้าเจ๊ปูเต๊ะนะครับซึ่ง หญิงม่ายนะครับเธอมีลูกกำพร้านะครับเป็นเด็กเล็กๆนะครับยังอยู่ในวัยเรียนนะครับป หนึ่ง กับป สอง นะครับอยู่ถึงสองคนนะครับ วันนี้เราก็จะมามารู้จักกับครอบครัวเจ๊ปูเต๊ะที่ อำเภอสุขิรินแห่งนี้นะครับก็พี่น้องจะได้มีโอกาส ได้มาชมว่าบ้านนี้เขามีความเป็นอยู่กันยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามผมมาเลยได้เลยครับ
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวังแต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้นฉันคือคนพิเศษ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการบ้านนี้มีคนห่วงใยทาง สถานียาตีมทีวีทุกท่านครับ วันนี้ผมมูฮัมหมัดเตาฟิกวีระเสถียรนะครับได้ลงพื้นที่ เอ่อเยี่ยมครอบครัวน้องๆกำพร้านะครับในเขต จังหวัดนราธิวาสนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านเลขที่ห้าสิบหกนะครับหมู่ที่หนึ่ง ชื่อหมู่บ้านลูโบลาเซาะนะครับตำบลร่มไทรอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับครอบครัวกำพร้าครอบครัวหนึ่งนะฮะซึ่ง เราทีมงานเราก็เดินทางมาจาก ในตัวเมืองนราธิวาสนะฮะมาถึง เขตอำเภอสุขิรินเลยนะฮะซึ่งเป็นเขตที่อยู่ในพื้นที่สูงนะฮะต้องขึ้นเขามานะครับเรามากับในทีมงานเราก็มาพร้อมกันกับท่าน มนตรีสมณวณิชนะครับรองประธานมูลนิธินะครับคุณอายุปิ่นทองนะครับ ผมแล้วก็ คุณพมซอบดี้นะช่างแบบภาพวันนี้เรา มาอยู่กับครอบครัวกำพร้าครอบครัวหนึ่งนะครับซึ่งมีน้องๆกำพร้ายังเล็กอยู่เลยนะครับสองคนด้วยกันนะครับ ก็คือครอบครัวเจ๊ปูเต๊ะนะครับที่ บ้านลูโบลาเซาะแห่งนี้นะครับ วันนี้เราก็จะได้มาทำความรู้จักว่า ครอบครัวกำพร้านะครับ ที่บ้านที่ที่สุขิรินแห่งนี้นะครับตำบลร่มไทรแห่งนี้นะครับซึ่งอยู่ค่อนข้างไกลทีเดียวนะการเดินทางมาถึงบ้านน้องๆเขาก็จะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กับครอบครัวเจ๊ปูเต๊ะนะครับซึ่งคุณแม่ซึ่งเป็นหญิงม่ายนะครับชื่อ คุณฟาติเมาะฮามินะครับก็ อยู่กับเราตรงนี้แล้วแล้วก็มีลูกๆเธอนะครับซึ่งเป็นน้องๆกำพร้ายังเล็กสองคนเลยนะครับ ก็ชื่ออะไรบ้างลูกหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อซัลวานี
เด็กหญิงเจซันวานีเจ๊ปูเต๊ะนะครับอยู่เรียนที่ไหนคะลูก
โรงเรียนบ้านนาทุเรียนค่ะ
ชั้นปอะไรคะ
ปสอง
โรงเรียนบ้านน้ำทุเรียนชั้นปสองแล้วคนนี้ล่ะคะกำลังอร่อยเลย <laughs> ชื่ออะไรลูกเด็กหญิง เด็กหญิงเจ๊ซันฟาเจ๊ซันฟาเจ๊ปูเต๊ะนะเรียนชั้นอะไรคะ
บ
ปอะไรคะ
ปหนึ่ง
ปหนึ่งโรงเรียน
โรงเรียนบ้านนาทุเรียน
โรงเรียนบ้านน้ำทุเรียนนะครับที่นี่เองใกล้ๆบ้านนะฮะแล้วก็ นะครับคุณแม่นะครับก็อยากให้คุณ ฟาติมอนะครับฮามิซึ่งเป็นคุณแม่ของเด็กซึ่งเป็นหญิงม่ายครอบครัวที่เรามาเยี่ยมกันวันนี้ได้แนะนำตัวกับทางผู้ชมทางบ้านนิดนึงฮะว่าตอนนี้เราชื่ออะไรทำงานอะไรที่ไหนยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะดิฉันนางสาวฟาติเมาะฮามิทำงานใกล้บ้านนี้เองค่ะอบตร่มไทรค่ะเป็นลูกจ้างของอบต
ครับผมครับ
ประมาณสี่ปีแล้วค่ะ
อืมครับ เล่านิดนึงครับว่าแฟนนะครับสามีเนี่ย เอ่อเสียชีวิต เอ่อเอ่อนานแค่ไหนแล้วแล้วก็สาเหตุจากอะไรครับลองเล่าให้ทางผู้ชมทางบ้านฟัง
อ่า อ่าค่ะสามีก็เสียชีวิตสี่ปีแล้วค่ะ แกรถคว่ำ อ่า อ่าหัวแตะแล้วก็เลือดไหลทางหู
อืม
หูทางซ้าย
ครับครับ
ไหลไม่หยุด
อืม
ก็ อ่ารถคว่ำประมาณเที่ยง
อืม
ประมาณสิบเอ็ดโมง
ครับ
แต่ว่าหมอผ่าประมาณหกโมง
อืมคุณหมอผ่าคุณหมอผ่าสมอง
เสร็จทีนี้ใช่ใช่ผ่าผ่าสมองเอาออกด้วยเพราะว่ามันเน่า
ครับผม
กลั้น
แล้วไงใช่ใช่ ก็เลยผ่าอยู่โรงพยาบาลประมาณหกวัน
อืม
ก็เลยเสียเสียประมาณวันที่สองกุมภาสองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ก็คืออุบัติเหตุจากการแกขี่ขี่จักรยานยนต์
แกเสียใช่อุบัติเหตุคนเดียวกับ ขี่จักรยานยนต์คนเดียวใช่ค่ะ
นะครับผม อืมแล้วก็ เอ่อรักษาที่โรงพยาบาลอะไรฮะที่ว่าเสียชีวิต
รักษาโรงโรงส่งโรงพยาบาลระแงะก่อนแล้วก็ระแงะก็ส่งที่นราธิวาสรา
ครับ
ปัจจุบัน
ชนครินทร์ใช่
อืมส่งต่อไปเพราะว่าต้องไปผ่าตัดสมอง
เพราะว่าต้องใช่เพราะว่าเลือดไหลไม่หยุด
ครับ
มีคู่กรณีไหมฮะหรือล้มล้มเอง
ก็เลยต้อง ไม่มีไม่มีค่ะอ๋อมี
อ๋อ
ถนนมันอะไร
เรียบแบบ
ไม่เรียบเหรอถนน
มี ไม่เรียบแล้วก็หลุมมัน
อืมแล้วก็ อ่ะมี
อ๋อมี
ลึกใช่แล้ว
หลุม
หลุม
ก็กว้างด้วย ที่ลาไม
ครับ อ๋อ
ใช่ใช่
อ๋อละไมครับ
ลาไมแต่เดี๋ยวนี้ถนนสวยแล้วค่ะ
แล้ว เป็นช่วงช่วงเวลาตอนไหนฮะที่ตอนที่แกเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเวลา
ที่ เที่ยงประมาณเที่ยงประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่ง
อ๋อตอนกลางวันนะ อืม
ใช่ใช่จะเข้าเที่ยงแล้ว
ครับ
อยู่ที่นั่นก็นานเหมือนกันกว่าจะเรียกรถ
อืม
โรงพยาบาลมาโรงพยาบาลระแงะ
อืมแล้วตอนนั้นตอนนั้นเด็กๆสองคนนี้อายุเท่าไหร่มั่ง
อยู่อยู่อ่าคนเล็กสองขวบ
อืม
อืมคนโตสามขวบ
อืมยังเล็กเลยนะ
ยังเล็กอยู่
อืมแล้วก่อนหน้านั้นตอนที่สามี มีชีวิตอยู่เนี่ยเขาทำงานทำอะไรครับ
อ๋ออยู่บริษัทค่ะแกหาเงิน
อืม
คนเดียวค่ะ หนูก็เลี้ยงลูกใช่เป็นแม่บ้านใช่ใช่ต้องเลี้ยงแกสองคน
เป็นแม่บ้านนะลูกยังเล็กกันนะอืม อ๋อแกก็
อืมไม่ได้ทำงานทีไม่ไม่ได้ทำทำงานใช่ค่ะบริษัทซามิมอเตอร์นราธิวาส
ทำทำงานแกก็เป็นเป็นทำงานคนเดียวเลี้ยงดูลูกๆอืม
อ๋อ
อ่าหน้าศาลากลางใช่ใช่
อ๋อ อืมอืมอืม
อยู่โชว์รูมมันมีสอง
แกเป็นแกทำทำทำหน้าที่อะไรฮะท่าน
สาขา อ่าขับรถส่ง รถ
น่าจะ
ส่งอ่าส่งมอไซค์
อืมอืมอืมครับครับครับ
อ๋อ
ยะลาก็ไป
อืม ตอนตอนช่วงที่สามียังอยู่นี่ครอบครัวเป็นยังไงบ้าง
ครอบครัว
คุณ
พอกินเหมือนกัน
อืม
พอถึงเดือนก็
ความ
ไม่ค่อยมีใช่ใช่ไม่ค่อยเพราะว่า
หมายถึงว่าอืม
ได้หก อ่าเดือนได้หกพันเอง เดือนละหกพันใช่
แล้วก็ภรรยาก็ไม่ได้ทำงานและลูกสองคน
ไม่พอก็เลย ลูกสองคนใช่พอเงินเดือนเข้าแกก็จะให้แบ่ง เมีย <laughs> ภรรยาสามพันแกก็สามพัน เสร็จทีนี้ภรรยาก็ก่อนที่อ่า
อืม
เงินจะอ่าจะ อ่าสามีจะให้
อืม
ก็คิดก่อนว่าในอ่านมลูกเพราะว่ากินนมผง
ยังเล็กอยู่
ใช่ต้อง
ค่านมเท่าไหร่
เช็ด ใช่ใช่ต้องเช็ดว่าอะไรขาด
ครับ
เอ่อพอเสร็จของลูกก็เช็ดในห้องครัว
อืม
ว่าขาดอะไรบ้างขาดน้ำตาลหรือว่าข้าวสาร
อื ม ทำดีแล้วนะครับแกเป็นคนที่รับผิดชอบดี
ใช่ใช่ต้อง
อืมอืมอืม
ไม่ได้ถ้าไม่เช็ดอย่างนั้นก็ไม่ถึงเดือนอีกเพราะว่ามีเงิน
ครับ
อันนี้ ที่เข้าเพราะว่าเงินไม่มีแล้ว
คือ ก็คือว่าเวลาสามีสามีทำงานปุ๊บเอาเงินมาให้เนี่ยก็คือ
แกคนเดียวทำ อ่า
เราต้องบริหารให้ดีเลยไม่งั้นไม่พอ
เช็ดก่อน ใช่ใช่ เราไม่พอแพนเพิ่มนมแล้วก็ขนมอันนี้ชอบซื้อเลยเพราะว่าไม่ออก ไปไหนเลยเพราะว่าไม่มีไม่ใช่ใช่ไม่มี
ไม่พาไม่พาลูกๆไปข้างนอกครับ ครับ
เงินจริงๆตอนนั้น
ก็เรียกว่าแทบจะไม่มีเงินเหลือเก็บแหละ
ไม่พอใช้
ไม่มีไม่มีไม่มีจะเสื้อ
แต่บางเดือนถ้าบางเดือนถ้าต้องมีใช้อะไรพิเศษเนี่ยอาจจะไม่พอ
ซื้อ ไม่เคยซื้อเลยค่ะ
อืม
อืมครับ
เด็กกำพร้า ผู้ศรัทธา ฉันถูกรักเหมือนท่านนบี คือวิธีของผู้ยิ่งใหญ่โอ้อัลลอฮ์ พระองค์ทรงกำหนดไว้
ครับ
พอแกเสียใช่ไหมคะ
อืม
อัลฮัมดุลิลละห์ได้ทำงาน อัลลอฮ์ให้
อืม อืมอัลฮัมดุลิลละ
ทำงานที่นี่เลยใช่ใช่อัลฮัมดุลิลละห์
ที่อบตนะ
อืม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 ครับอ๋อพอ
อืม
ต้องดี
เสียปุ๊บไม่นานก็ได้ทำงานเลย
ได้ทำงานแกเสียใช่ไหมคะนายกก็เรียกประมาณไม่ถึงเจ็ดวัน
ครับ โอ้
ทำใช่ใช่นายกก็เรียกแล้วใช่ใช่
อัลฮัมดุลิลละ อื
ก็เลยคิดว่าอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์
ม อืมอืม
มีกำพร้า
ช่วยช่วย
อืม
ช่วยช่วยเด็กกำพร้าใช่
อัลลอฮ์ให้อืม
ครับครับ
ใช่ใช่
แล้วก็หลังจากที่ได้ทำงานที่อบตแล้วชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างหลังจากที่สามี
ตอนไม่ใช่อ่าไม่ใช่ไหมคะ
อืม
ก็ดีขึ้น
อืมอืม
ได้ซื้อได้นู่นแล้วก็หลังจากที่พ่อแกเสีย ก็มีโครงการอีกโครงการหนึ่งบอกว่าให้สมัครโครงการของต่างประเทศ
โอ้
ก็ได้ทั้งสองอัลฮัมดุลิลละห์อีใช่ใช่อัลลอฮ์
โอ้ได้ทุนนะ อัลฮัมดุลิลละ
อืมมาชาอัลลอฮ์
ได้แต่ว่าพอโควิดสามปี
เออโควิดใช่ใช่
ก็หยุดไม่มีเงียบเลยใช่
โครงการของของประ
ของขององค์กร
โครงการ
ของประเทศอะไรของประเทศอะไร
ไหนครับ
ประเทศดูไบมั้งอาหรับ
อาหรับนะ
อาหรับนะโอ
อืม
อ
เค
แต่ว่าขืองปัตตานีจะ
ม
ผ่านผ่านผ่านมูลนิธินี้
ดูแลใช่
อ่าส่งเสริมศีลธรรม
มูลนิธิส่งอ๋อใช่ใช่
ส่งเสริมใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะของ
โอเค
ส่งเสริมจริยธรรม
ปัตตานีจะช่วยใช่
จะได้ทำ
อ๋อเขามีเงินให้ทุกเดือน
มีค่ะ
เขา
แต่ นี่เริ่ม
อืม
เรียกแล้วคนเดียวแต่ว่าคนนี้ไม่ไม่ทีไม่ได้ใช่
ส่ง เรียกแล้วนะ โอเคให้แล้วนะ ครับเพราะว่าตอนนี้คงเข้ามาน้อยหน่อย ก็เลยคงจะแบ่งกันไป
อ๋อ อืมถ้ามีสามพี่น้องก็จะให้หนึ่งคน
ครับ
ใช่
ขอให้คนหนึ่งนะ
อ่าใช่อันนี้ของหนูมีสองคนใช่ไหมคะแกก็จะให้
ให้คนหนึ่ง
คนหนึ่งใช่อันนี้
ก็เฉลี่ยกันไป
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าคนสมัคร
ครับ
แต่ตอนนี้ปัจจุบันก็คือไม่ได้แล้ว
เยอะ
นะแต่แต่รอให้คุณแม่นะยังได้งานที่ดีอยู่
ไม่ไม่ อัลฮัมอ่าอัลฮัมดุลิลละห์ยัง
อืมอืม
ก็โอเคครับดีใจด้วยครับ
ที่ดีใกล้บ้านด้วย ค่ะค่ะ
อืมครับบ้านที่อยู่นี่คือเป็นบ้านของคุณคนคุณตาของคุณยายเด็ก
คนแม่ ใช่ใช่ค่ะ
อืมไม่ใช่บ้านหนูเองก็คือเป็นบ้านคุณตาคุณยายนะ
ไม่ไม่มี แกอยากได้บ้านตัวเองสองปีแล้วแต่กำลังคิดอยู่ว่าเออจะทำยังไงเดี๋ยวเก็บก่อนใจหนี้ก่อน
แล้ว ทางทางอบตเขามีดีไหมมีให้ยืมเพื่อสร้างบ้านไม่มีนะ
ไม่มี สร้างบ้านไม่มีค่ะแบบนั้นไม่มีทางอบตของหนูไม่
เห็นเมื่อกี้น้องบอกว่าเก็บเพื่อจ่ายหนี้ก่อนนี่คือเป็นหนี้อะไรยังไง
อืม หนี้ของ หนูไม่ได้ทำใช่ไหมคะพอดีมีคนสะดก
อ่ะ
ก็เลยยืมของลูกๆก่อนก็เลย เอาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็เป็นหนี้
อ๋อ คืนให้ลูก
อ่าอันนี้จะคืนให้ลูกก่อนทำงานให้คืนลูกก่อน
อ๋อ อ๋อแสดงว่าเรานี่เงินที่
อ๋อ
นี่
ลูกได้รับมา เราเอาไปใช้เราถือว่าเป็นหนี้
ที่คนอื่นให้สะดก อ๋อใช่ใช่พอเงิน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เป็นหนี้ที่ว่าเราไปยืมข้างนอกแต่ว่าเราเรายืมยืมตังค์ลูกใช้
ไม่พอกินใช่ ระ ไม่ ยืม ใช่ใช่
นี่ลูก
ก่อน
เจ้า
โอ
หนี้หนี้ลูกๆโอ้มาชาอัลล
้
อืมมาชาอัลลอฮ์
อฮ์ อืมอืม
จะให้
ใช่ครับ
หมดก่อนใช่เพราะว่า
อ๋อแสดงว่าเก็บเก็บให้เขาจนโตเลย
ใช่ค่ะ
อ่าเก็บเก็บ
อืม
จนเด็ก
โอ้ดีครับคุณแม่
อืมไม่เป็น
คิดความคิดนี่ นะครับบริหารจัดการได้ดีเลยครับ
ใช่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 อัลฮัมดุลิลละห์
แต่ยังไม่หมดหนี้ของลูก
อืม
นะฮะโอ้แสดงว่าลูกมีเงินเยอะเหมือนกันเนี่ย
อืมอืมอืม
ก็เยอะไหมเยอะเยอะไหมแม่อันนี้ ก็สามหมื่นกว่ายังติดอยู่ใช่อันนี้
โอ้มาชาอัลลอฮ์ ครับ
อืมอืมอืม
ไม่ถึงหมื่นแล้ว
โอเคครับได้
ทยอย
ดีครับ
จ่ายใช่
ถือว่าเป็นการเก็บแล้วกัน
เก็บ
เป็นการเก็บใช้เพื่อ
ใช่
แต่ว่าแต่ว่าส่วนตัวของคุณแม่ก็คือ
เก็บเก็บ
ไม่มีเงินเก็บ
กับแล้วก็คุณอ่าสามีที่เสียไปเขาก็ไม่มีหนี้สินอะไรเนาะ
ไม่มีค่ะไม่มี
ไม่มีนะโอเคครับครับ โอเคก็ทำดีแล้วแล้วก็ทราบข่าวว่า
อ่า
ตอนนี้ก็มีครอบครัวนะ
มีครับ
มี
มีครอบครัวทำดีละ
ครับมีผู้ดูแล
เออดูแลอัล
ครับมีคนดูแล
ดีใจด้วยครับ
ฮัมดุลิลลาอัลฮัม
ครับครับ
แต่ที่เรามาเนี่ยคือการให้กำลังใจเด็กกำพร้า
ดุลิลลาขอบคุณค่ะ อ่าใช่
ครับครับ
นะครับ
กับมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาเด็กกำพร้าเราอยู่ที่คลองสามวาเขตคลองสามวาที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ที่กรุงเทพอ๋อ
แต่ตอนนี้ก็ลงพื้นที่มาดูแล ครอบครัวน้องๆกำพร้าในเขตสามจังหวัดเนี่ย หลายปีแล้วนะอาแปดปีได้แล้วนะประมาณ
ใช่
อ๋อแปด
สิบปีแล้วครับ
ประมาณประมาณสิบปีนะฮะประมาณ
อ๋อสิบปีแล้วอ๋อ
สิบปีแล้วตั้งแต่
สิบปี
นานนี่
ปีห้าห้า
ครับ
อ๋อปีห้าห้า
ครับ
ครับ ก็ก็ดูแลมาถึงที่สุขิรินด้วยนะฮะแล้ววันนี้ก็คือ
ใช่ครับ
เราก็มีของมาเป็นกำลังใจนะฮะมาเยี่ยมเยียนมีของ ข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็จะมีเงินที่พี่น้องที่ผู้ชมรายการตรงนี้แหละครับทั้งของของที่เรานำมาเยี่ยมแล้วก็
ดีแล้วขอบคุณค่ะ
ปัจจัยบางส่วนนี่ก็คือเป็นที่พี่น้องที่ชมรายการเนี่ยทางยาตีมทีวีนะฮะได้บริจาคกันเข้ามาให้กับน้องๆกำพร้าเหล่านี้นะครับ
ฉันได้รักจากทุกๆคนคือความรักแห่งศรัทธาชนโอ้อัลลอฮ์ พระองค์ทรงกำหนดไว้
อืม ก็เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะเชิญนะฮะให้
ไม่เด็ก
นอกจากของตรงนี้แล้วนะฮะจะให้ท่านอุสตาดช่วยมอบ
อ่าอุสตา
อันนี้เป็นการบริจาคของพี่น้องนะฮะผ่านทางมูลนิธิศรัทธาชน
อ๋อค่ะมันเคยดูรายการ
นะครับในการที่เราลงพื้นที่เยี่ยมนะฮะเหล่านี้คือพี่น้องบริจาคกันมา
เอา
อืม
นะครับสำหรับครอบครัวกำพร้า
อ่ะ
อ่ะดีใจ
เดี๋ยวจะมอบเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวจะให้ให้เอ่อ เอ่อปอเซกเอ่อเอ่อกอเซมนะครับซึ่งเป็นเป็นผู้ที่พามาที่บ้านนี่นะมอบ เอ่อเงินเงินเยี่ยมนะครับอย่างนี้นะครับกับน้องๆกำพร้านะครับครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
ก็ อยากจะให้น้องเอ่อคุณแม่นะครับฟาติมอสเนี่ยได้กล่าว อะไรกับผู้ชมรายการและคนที่เขาได้
ขอบคุณ
ได้บริจาคนะฮะของเยี่ยมแล้วก็เงินที่มาเยี่ยมเด็กครอบครัวกำพร้านิดนึงฮะ
ค่ะ
กล่าวอะไรนิดนึง
ก็ก็อัลฮัมดุลิลละห์จริงๆนะคะเพราะว่าไม่มีรายการไหนที่มาเยี่ยมเด็กกำพร้าถึงบ้านเลยค่ะ
ครับ
ก็ดีใจรู้สึกภูมิใจ
ทำดีละ
ที่ใช่ค่ะอัลฮัมดุลิลละห์ที่ ที่มาเยี่ยมถึง ที่บ้านของเด็กๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับเราก็พวกเราก็ดีใจนะครับที่ได้เป็นตัวแทนของพี่น้องผู้ชมรายการทางบ้านนะครับในการมาเป็นสะพานในการมอบนะของที่มาเยี่ยมแล้วก็เงินเยี่ยมให้กับเด็กกำพร้าในครั้งนี้นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับรายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับก็จะต้องจากลาพี่น้องไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าจะพบกับ ครอบครัวกำพร้าครอบครัวใดและที่ไหนนะครับพี่น้องโปรดติดตามชมในรายการครั้งต่อครั้งต่อไปนะครับวันนี้ก็ผมก็ต้องขอจากลาพี่น้องไปไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย